เอ๊ะ รู้ซะบ้างดิใครเป็นใคร เออมาแย่งไอ้มิซิอิเราได้ไง มิซิอิแต่รุนแต่รุนตูรุนเขียนว่ามีอย่างงี้ โคตรไม่ make sense กันเลย โคตรไม่ใช่ อืม น้ำก่อนต้องกินก่อนตลอดการแข่ง สดชื่น เริ่ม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 ทำไมวันนี้ง่วงเจ๋ง อ่ะเพื่อน ไป เข้าเบ้า เฮ้ยทำไมทำงั้นน่ะ ทำไมทำงั้นน่ะทำไมทำกับเพื่อนงั้นน่ะเออมา ไป ส่งให้เพื่อนสิเออส่งไป เฮ้ยเพื่อนขอโทษ นี่ไงเอา นี่ไง fadeaway เหรอ fadeaway เหรอ อืมให้มันรู้สักบ้างเอาเราโดนนี่หว่า นี่ไงรบกวนหรอรบกวนหรอ นี่ไงนี่ไง ไม่ ไปเพื่อน สวยเจลลี่ฟิช สวยสวัสดีครับคนดูทั้งหลาย มาดูเรามาดูมาดู นักแข่งระดับ e-sport เขาเล่นกันเอา นักแข่ง e-sport กีฬาเกมบาสเกมนี้ มาดูกัน เจลลี่ฟิช นี่ ขอละลอน ขอละลอ สามแต้มโชว์ไม่เพื่อนทำไมทำอย่างนั้น ไป สามแต้ม สวย โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ลูกหล่อๆให้ดูให้คุณคนดูทั้งหลายชม ขวัญตาตลอดเลยจ้ะ ตีไว้ ไม่เพื่อน รอดขอรอดขอรอด พี่ชุ อืมเอาสองแต้มป่ะ มันไม่สามอ่ะเหยียบเหรอเสียบเส้นเหยียบเส้นเหรอ ไม่จริง ไม่จริงนะ มา นี่ เรามันมันเก่งเอาเรื่องเอาการเลยนะเนี่ย เอาเอาเอา มาเดะเวยเดง เอา ไม่เพื่อนขอโทษ ไม่เพื่อนเราขอโทษ อือหือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเท่าแล้วมันเท่าแล้ว มันเท่าแล้วมันเท่าแล้วไป เออสวยสวย ไปเว อีกแล้ว <coughs> ไป ที่ ไม่นะ ไม่นะเพื่อน เออสวยมา อีรีบไปหน่อย อืม ต้อง ธรรมดาแล้วบอล มันอะไรอยู่แล้วเอ้ามันตีตื้น ไม่เพื่อนทำไมนายไม่ส่งให้เรา ทำไมมันไม่ส่งวะ ที่ว่าเราสามแต้มอ่ะน่าจะ work กว่านี่ไง ไม่เพื่อน อ๋อ มาจะเล่นกล้อง ไม่เพื่อนเอ้ย ขอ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 เลยได้ไหมนะ เนี่ยมันมันอัจฉริยะจริงๆ ราชาสามแต้มเราก็น่าจะเป็นเราแล้วล่ะดูทรงแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้โกงนะเนี่ยแต่ว่าเรามันมันมันต้องมันต้องว่าอย่างไงเดียต้องว่าอย่างไงเดียเราไม่ได้โกงนะ น่าจะเป็นที่เอ่อฝีมือ น่าจะเป็นฝีมือสักส่วนหนึ่งละอุ้ยเฟดเอาเว เฉยไม่โดนโดนนะ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน เลยสวย มาว่ะ โอ้โห อืม ว่าไปเรานี่ก็ แม่นเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ไม่คิดเลยว่าจะแม่นขนาดนี้เนี่ยเราเนี่ยเก่ง น่าจะ เนี่ยแหละสมแล้วที่จะเป็นนักแข่งระดับ e-sport ของเรา มีความเป็นไปได้ในการเล่น e-sport นี้